เชื่อได้ว่าใครที่เคยมาแม่กลางหลวงแห่งนี้ สายตาจะต้องถูกสะกดด้วยความสวยงามของผืนนาขั้นบันได จนต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเช็คอินอย่างแน่นอนครับ และด้วยเสน่ห์วิถีชีวิตของเจ้าถิ่นชาวปกากยอ ทั้งการทำนาข้าวและการทอผ้าชนเผ่าทำให้เติมเต็มความสมบูรณ์ของวิถี slow life ได้ครบจริงๆ สถานที่ unseen แบบนี้กลุ่มปตท.ไม่รอช้าที่จะสนับสนุนสร้างรอยยิ้มให้กับคนในชุมชนด้วย smart marketing
ในยุคอย่างเงี้ยผมคิดเล็งเห็นว่าการ marketing ออนไลน์เป็นอะไรที่สำคัญ เราก็เลยเอา อาสิ่งที่เขามีอ่ะ มารวมกันแล้วจัดเป็น route การท่องเที่ยวโดยเฉพาะของชุมชนโดยเฉพาะ
ตัวของชุมชนเองจะมีองค์ความรู้ในการต่อยอดสินค้าจากอาชีพหลักและเพิ่มศักยภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชนจนสามารถมีสินค้าที่เกิดจากอัตลักษณ์ชุมชนสร้างรายได้เพิ่มขึ้นผ่านการทำการตลาดแบบออนไลน์
ก็คือว่าปตทเนี่ยเขามาเสริมเรื่องการสื่อเนาะสื่อให้กับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่รู้จักเนาะแต่บางส่วนรู้จักแล้วแต่ว่าพอทอมาแล้วเนี่ยคือว่าคนคนในประเทศหรือว่าต่างประเทศเขาจะรู้จักมากขึ้น เมื่อมาท่องเที่ยวถึงแล้วก็จะเป็นผลประโยชน์กับชาวบ้านที่ว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะ
คือดีใจมากครับที่เราอ่ะได้สร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับเขา คือ point หลักของเราอ่ะคืออยากทำให้มันยั่งยืน
ความสุขที่เกิดจากชุมชนคือพลังใจที่จะทำให้ผืนนาขั้นบันไดแห่งนี้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นท่ามกลางหุบเขาของแม่กลางหลวงแห่งนี้ครับ โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.